เดีท่านผู้ชมเด้อกินน้ำกันเด้อสบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกุนเด้อตอนนี้น้องเมีอยู่ปาคสีเด้อปากสีนครปากสีแข่งจะประสักภากใต้คุงประเทศลาวเนาะนกำลังจะพาท่านผู้ชมไปกินข้าวเปียกปูอยู่หลักซ่องปตทโเด้ปอปตทก็คือน้ํามันแหละท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปใส่น้ํามันพร้อมเลย ลองเบิงว่าน้ำมันชิมีบ่เมื่อนี้นะน้ำมันคาดเดอร์โงนีเดอร์อุกใจทำผู้สมเนาะน้ำมันแพงบ่แล้วอย่างคาดอีกเฮ้ยฮิบไซก่อนพราวาทุกมือนี้เลียดเงินอัตราแลกเปลี่ยนมันโบคงทีเลยขึ้นขึ้นขึ้นมีแต่ข,ขึ้นขึ้นเลยบ่มีว่ามันชิลงคิดว่ามือนี้ขึ้นมืออื่นชิลงบแมนแห่งขึ้นไปเลย ใจเข้านับมือนับมือเนาะเดี๋ยวสิไปใส่ก่อนทำผุซมปตทก็เป็นปั้นน้ำมันดังเนาะยู่หลักซองนี่เปน็นปั๊มน้ำมันใหญ่ที่ว่ามีทั้งอเมซอนมีทั้งห้องน้ำอ่าที่ว่าน้องเมย์มาไปเข้าห้ําน้ำตลอดทำผสซมแวะใสนน้ำมันแล้วก็แวะเข้าห้องน้ำอยู่หันตลอดทำผสมเนาะยี่ลักซองอยู่ในเมืองของปักสีสถานทำผุมอยู่ตัวเมืองเลยเนาะมีาห้ารการกินแด่ตอนนี้ก็ยังบร่ได้กินข้าวจะไปกินข้าวเปียกปลูก สิบแซบนี่ฮานดังเนะท่านผู้ชมเดอ้อไปกินไล่เทืออ่อนละแต่ว่าบอดายท้ายท่านผู้ชมเบิ้งจักเ,เทื่อเนาะเดี๋ยวมันจะท้ายเบิ้งเดอ้อ จะเป็นทางไปเวียงจันทร์มทำเนี้มือนันหอมใสน้ำมันอยู่นี่เลยเนะาะเออมือนีมีเด้อมือนีหลดประติดไยมือนันน่ะป้าเต็มเลยมือพวกเราเดินทางไปบริจากเนาะ I yeah. do ทางปักเซนี่ผู้ใดที่ไม่วายมาลองขับลองขี่รถเองหรือว่าเดินทางไปใสนี่บบุธาเป็นห่วงยุแป๊บเดียวก็จือทางเลยเพราะว่าทางนี้แบบมันซอดกันมืดนะซอดกันมืดแป่ว่าบบตองยานลงทางเครื่องลกงกระถางผ้า,ากระดสิหนาดว่าโบได้เป็นแต่ยานทับ้สมเดินเลืองทนทางแม่ว่าเออไปแล้วสิล่งทางไปเลยแม่นสิบุธาเป็นห่วง คือน้องเมย์มานี่ตะกี้นี้ขี่รถนี่โหแต่ว่าอุ้ยให้ขี่ไปฮอดอันเคียงแรก็ได้ให้มันซอสเข้มข้องก่อนค่ะซอสเข้มข้องเลยจื้อทางมาเดินียันจื้อละเด้อเดี๋ยวครน,น,น,นี่ไปเบื้องเข้มข้องตรงไปนี่จะเป็นจุดมหมายเฮาที่เฮาสิไปลายหาเปียกปูเข้มข้องหรือว่าอันตรรดาเหอนเนาะเส้นทางใหญ่ตัวนี้ก็จะเอื้นเส้นทางใหญ่ลงนาเส้นทางเลขสิบสามเนาะ เส้นทางเลขสิบสามทับพุซุมมันจะมีอ่าซ่องทางทางใหญ่นี่กับทางตัวนั้นเส้นนั้นจะน้อยกว่าเส้นนั้นเป็นเส้นสะแม็กซ์กีบอกก็จะเอินเส้นยังกับตัวนั้นตัวนั้นอาจจะเป็นเส้สนทางเลขสิบหกบ,หกบอทับพุซุมตัวนาเอาถือบอทเนาะเส้นทางเลขสิบหกโปรไดฮูกับคอมเมนต์บอกเลยเด้อตัวนี้น้นองเมกะลืมท่ามเลยทา่านผู้ชมว่าก็จะคงย,ยังเนาะเส้นทางฝั่งนั้นเนาะไปสีหอวแล้วเบื่อสายมือวันนี้เนาะ โมั<บ>นโตโทโตโเยบนแนปไรนะเมือนี้โอกติเลโดจหนอทางอยู่เนกระสุนด้วยวาย่างสาวอยู่บานโอกตีเจจโจดหนทางยกวไเลยนาเห็นละสุดมีคิปออกมาเนาะมีพิดเที่ยงกันเหืองน้ำมันเลยดรนโอ้ไลกันเนาะมือนนี้เนาะ จะเ่าโบไล่โบโตคิวปูโบโตคิวกนไหนโนี่อ,อ,นอ,อันนี้มันอันนี้มันยูปักเซทผู้สุม่มน้องมีเห็นเต็มเฟสเลยเนาะยู่เวียงจนันนะป้าพูดใยกับบาลเมิดเมิมมมดโจตามแคมทางเลยพายกับบ,บาบมีน้ำมันพากับบาสซวยเลือดเลซวยเลือดเดะกะไรหาซื้อน้ำมันมาให้เดะพากัว่า น้ำมันขาดแหงยูยินจันมูน้องเมกะ่ะโทรมาโอ้ยอยู่พุ่นไปจะได้น้ำมันแต่น้องเมย์ทายลงไ้เบิงเนาะเพิ่ว่าบ้านพน,นีน้ำมันห้ายากอยู่นี่มาเบิงมาเพิ่นสีได้จับวัดคิวบอเนาะ มันนี่เราจักเป็นส่วนใหญ่เนาะอันนี้จะบมเมนต์โตคิวแล้วน้อ,นองมีอันนี้เมนมุนแหละอันนี้นะแล้วเขาเลยจะไป,ไปยูเจได้ก็บโบกูว่าเขาสิเขาเจได้เนาะทางนี้บอมึงโอูจ้จมี่เดเดีดีดปแบบนั่นนี่บอดี่เลยก็จะมาเข้าอยู่นี่เนะาะตามอย่างนี้เลยคือควรบ้าทับทุ่ม

ยังเตยตัวนั้นเนาะอยางเอสังพิเศษพิเศษนไม่ต้องใช้เขาก็ได้นาะมาวเอ่ยเอาไปจอดที่ร้าหน้าแล้เอากับรถมาซื้อใส่เอาจะได้โอ้ยไวน้อตาไปจอดไอ้น้ำมันเอสังพิเศษริดเ่าได้เอสังพิเศษที่จังสงสองพันสองร้อยห้าสิบกีบเนาะสาสองพันสองร้อยห้าสิบกีบโอ้เอารถเข้าไปซื้อบ่ไดทานผู้สม อวบาิรถมันเย้จังสีเด้ียผู้ชมขมากนี่นผู้ชมคนบอกว่าให้อารถไปโจอยู่พุ่นแหละแล้วก็เอาเอากระตุกขั้นมาซื้อไปใส่เองไอแล้วมือนี้ทชิบมีเลยวะอนี้มนบดไ้ขา้นบด้ี่้องมืออื่นน่อเมื่อวานนี่ริรเท่าได้เมื่อวานนี้น้ำมันโดยแอสั่งลิรเท่าได้ ฮะโดยอันพิเศษเลยมื่อวานนี้โอ้ถือว่าพิเศษนี่ก็จะแพงกลัวเนาะลื่นกับประมาณห้าพันเนาะว้าวโดยอันนี้ตัวเ้นยข้างในก็เด้อโดยัี่องยเด้อหมโดยโดยโดยขอบใจเลยนะทำผุสม แอดซังธรรมดากับมดกระส่วนกับมดตัวน้ำมันที่แดงกับตัวน้ำมันที่เรื่องอะไรทนผู้ชมมดแล้วน้อยยังแต่แอดซังพิเศษแอดซังพิเศษแมนเสาซ่องผ่นซ่องลอยห้าสิบกิบบะพนวอลเมื่อกี้ท่านผู้ชมโอ้ยเขาจะได้อันนั้นได้ท่านผู้ชมจะได้ซอกตุกกระตุกไปซื้อไซน์นะพอพนบอกว่าหลุดจากเข้าไปซื้อบริได้ท่านผู้ชมเด้อกะเข้าใจอยู่คือซีเมนต์รถจักรคน แ yeah, ยไ่ไล่แหะท่านผู้ชมแง yeah, ่ก็คือแบบมุนกันคือท่านผู้ชมห็นเลยเนะาะดีท่านผู้ชมมิจจะพาท่านผู้ชมเบิงไกลๆเนาะว่าเดี๋ยวนี้เป็นจังซีเดอเดี๋ยวนี้เด้อเพราะว่าน้องเมย์กับโบได้ออกเงินเพราะว่าน้ำมันแพงเนาะคิดว่าน้ำมันแพงแด่ถ้าจำเป็นกับโบออกเงินถนนโะบได้ไปใส่ะน,นะแต่พอมื้อนี้ เห็นแบบว่าข่าวต่างๆเนาะสนันวันไหว้ไล่น้องเม็เลยออกมาถ่ายเก็บบรรยากาศท่ทานท้าผู้ชมเบืองเนาะเป็นทีละนึกไว้เดอ้อว่าประเทศลาวหรือว่าเมืองปรั่ซเศเนะเพราะว่าตอนนี้น้องเม์อยู่เมืองปรักเซเดอ้อเมืองปัเซนครปักเซนะแข่งจะประสักพักใ้ของประเทศลาวอยู่บ้านเมือทงท่านผู้ชมเป็นอย่างซีคือกันบอรหรือว่า ผู้คนจะไลค์กูนี่หรือว่าโบไล่์ซัมนี่กับคอมเมนต์บอกกันเด้อและเป็นข่มฮวนทำการทำผู้สมจะได้ฮวงหูงไปพร้อมกันเนาะนี่คณะว่าไอสซังพิเซ่ทำผู้สมก็ยังโอ้โหสมดปาเฮาโบตอนนี้โอ้ทสิเข้าไปข้อกระตุกกระเจ้าแล้วก็จิงมาใส่เนาะเพราะว่าน้ำมันอย่า,อย,าอยู่งยิวทำผู้สม ถ้าว่าน้ำมันน้องเมย์มึมดแหง้งหรือว่าแห้งแห้งนี่น้องเมย์ก็ษิด้อยู่เฝ้าคือกระจองเสียธรรมพุสมน่าเห็นใจเด้อนี่น้องเมย์บเห็นคนปั๊มเลยโบพูดว่าคนปั๊มกดหรือว่าอ๋อขุนปัมม๊มอะเลโกท้าู้สมน้องเมย์ยอกเด้อคือว่าคนภักก็เป็นจุม้มมืองนาะจุ้มแห้งเลยขนาดตอนนี้นะ เห็นใจทุกคนเลยยำได้น้ำมันสิเป็นราคาปกติและยำได้น้ำมันสิไล่ใส่ได้ทุกทีตลอดเวลาแบบอก,กวิอย่างซีเนาะเดี๋ยวจะกลับมาทาใส่อย่างซีไพครัวตุกได้เอาอตุกมาใส่ไล่เนาะกว่าจะฮอตคิวตัวเองก็จะได้ใส่ไป ช่วงนี้ผู้ได้ต้องการน้ำมันแมนไซเต็มทั้งปะไว้บเซียให้เดาทำผู้สมเดอขอแนะแนะนำว่าถ้าผู้ได้จะใช้น้ำมันช่วงนี้เนาะถ้าว่าเงินหอยยังพอมีอยู่สถ้าผู้สมถ้าว่าเออถ้ามันจะเป็นเรื่องน้ำมัน,นแท้ให้ใส่เต็มทั้งปะไวเลยนะคะผู้สมนอกข้อแนะนำเพราะว่าฮังก็บบุว่าราคาน้ำมันต่อไปสิเป็นจังได้ราคาเขาได้แต่ชบุกฮูขึ้นลงเขาได้ได้กับกบกุบกฮูกกสินะแล้วก็คาร์บาสิขึ้นอยู่ก็เจ้าวานะ ียสิขึ้นอยู่ละกะห้ายาเป็นอ้อปูหัวโตไปสิห้ายา,นนบยาแบบนี้อีกบอ่อทับทุ่มหรือว่าจะห้างงานสิกับปูหัแต่ว่าถ้าเป็นปไปได้น้องเมย์แนะนําให้แต่ละคนใส่น้ำมันเต็มทั้งปะไว้ทับทุ่มใส่ปะไว้กับพวเสียหาให้เนาะใส่ไปก็ลดเขาเองใส่ไปกด็ดีตัวตัวเขาเองสะดวกสบายเนาะจาังไรขี่รถไปน้ำมันมึดมันก็ยากซอกบนซื้อบะมีบะแล้วยากลนะทับนทะุ่มเนอะคือน้องเมย์ได้กินข้าวแล้วน้องเมย์ก็นจิมาซื้อใส่ตุกไป ปะไว้ไล่ๆก็ท่นานผู้ชมราคขาซ้ำได้ก็ซื้อปะไว้เนาะจำเป็นเนาะมีปะไว้ดีกว่าบ่มีเนาะจังเลยบ่มีแล้วไปแท่มาแท่กัญญาท่านผู้ชมเด้อร์ไว้แท่งไก่เลยเจ็บเป็นมาสี่ชิไปแท่งไก่ยากษ์ยากษ์เอาบ่มีน้ำมนันถ้าเาบ่มีรถไปเนาะคนกาว,วุ่นวันมาซื้อบ,บัวจะเป็นก๊าซวนแอดสั่งไก่ต้มยัดนะครับ โอเคเนะาะทับสุมเนาะลังจาททีวาน้องเม์ยางออกจากปั๊มมาแล้วเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็นจะมีเป็นห้านะฮานสี อยู่ในปั๊มยังสิเลยอาหาร,ห,ารห้องนำ้อำอเมซอนอย่างกาแฟยัยงต่างๆครบเสร็จเลยเนาะและ้วน้องเมยจะพาทัพผสมไปกินเขาเปรียกปู่ฮานตัวนี้เลยฮานดังเ้อทัพผสมเลอในปักเซน่ก็ถือว่าวดังเนาะคนตั้งแค่หรือว่าไหนแข้งก็จเจ้ากะมากินอยู่นี่เป็นส่วนใหญ่เลยนี่สบายดี <c oughs> นาซังยังนะ เปียกปูกเรียบร้อยใสนผักพร้อมหรือเปล่าเจียวหอนหอนเลยจบไปดี <c oughs> ท้วยซาวผ่นคือเกาบริขึ้นราคาเนาะเพราะว่าแมนเพราะว่าเครื่องข้อแม่มันแพงเดี ว้าไม่ยังก,ก็ขึ้นหมดนะท่านผู้ชมตัวนี้นะเพราะว่าเฮาท่ามาเป็นยังจริงขึ้นก็เจาะวาลมาแล้วว่ามันแพงเยอะอันนั้นอันนี้อันนั้นอันนี้ขึ้นมาเด้อท่านผู้ชมเดอ้อกินน้ากันเดอ้อนี่เกาเปียกปูเนาะแล้วจะปรุงแซ่บๆเผ็ดเผ็ดกินนะทับท้ชมเนาะเด้ออันนี้ข้องน้าสังอันนี้เพื่อเอินวาไม่ยังบั้นแบลวบั้นแบล้วฮั่นเวียดเนี่นี่โอ้อาหารเวียดอะเมนูเพิ่นกะาหารกระไล่อย่อางท่านผู้ชมเด้อต่ำยังก็มี บั้นแบวทำผสมห้องคือกันบบนี่ราคากะบโบแพงเด้อราคาสาวพันกีบทำผสมเมนูพกเกอได้ล่ๆย่างเลยนี่สาวพันกีบเมนตัวนี้บันแบวบันบูดล็อกบันเสียวบันเอียดโอ้ยภาษาน่าจะเป็นเียร์ทำผูสชมเอ้ย กัจะเป็นผ่านซีน้ามซันยังก็มีปอเปียปูโอ้อหหาลายลาย่างเลยนีค่าผู้ชมน้องเมย์ปรุงมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ<อ>ใส่น้ําตาลใส่น้ำปลานหนึ่งรือวสมยูบอก็เจ้านี่นนนนในห้องก็เจ้าน,น,นัวๆดีเด้อท่านผู้ชมเด้อตีบางนาวน่หน,หนึ่งแซ่บโรดมะเพ็ด โอเคถ้าผู้ชมตอนนี้น้องเมก้ากิน,กนข้าวเเปเทียบ้อยแล้วเนาะก็คือกินข้าวเปรียบปูก,กับบั้นแบวเ <laughs> สร็ปเปเทียบ้อยแล้วแซบไลเดอร์อยู่น้ำมันปตทหลักซองนะท่านผู้ชมเดินอาหารก็มีลายยางมีทางกาแฟทางอาหารทางน้ํามันห้องน้าทุกอย่างค,ครบเคืองอู่วันเดียวเลยเนาะอีลักซองเมก้ถือว่าเป็นตัวเมืองท่านผู้ชมเดินในเมืองปากสีซเคงจับประสากผักใต้ของปะเทาวท่านผู้ชมเนาะหรือว่าห้องบรรณคอนล่วงปาก์เซนะท่านผู้ชมเดอ้อ เรื่องน้ำมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละท่านผู้ชมมือนี้นะให้มีคมคิมของเพ่อน,นได้กะคอมเมนต์มาไดเดอร์แล้วเป็นข่มหูนำการท่านผู้ชมแต่ละมือเป็นเราได้เป็นเราได้เนาะคอมเมนต์มาไดเดอร์แล้วก็ให้ามาคลิปนี้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เอท่านผู้ชมเด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเมย์ได้ให้คลิปดีๆต่อไปท่านผู้ชมเด้อสําหรับมือนี้บ๊ายบายขอบใจละชเบ่งคลิปจนจบเลอท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวมืออื่นน้องเมย์จะไปแต่เท่าเท้า ถ้าผู้ใดหัวปนน้ำม hey, ันปกติเพิ่นเปิ้อจักมงคอมเมนต์บอกเลยครับผู้ชมเดินน้องเมฆกับบุหัวเราเคยไปเซาแห่งจักเถื่อบุหัวก็จะเปิ้อจักมงเดี๋ยวจะไปเมืออื่นก็จะมามืออื่นน่าจะมีอยู่ทาผู้ชมเด้อแต่เมืออื่นจะไปใส่พอมือนี้ตุกน้ำกระบอเมีแดงละกันคนกันไล่แง่กันเดงทาผู้ชมละกันเป็นน้ำมันพิเศษเดินมือนี้เดินทางผู้ชมเด้อสำหรับมือนี้บายบายทางผู้ชมเดี๋ยวินออื่นน้องเมฆจะไปซาลมาต่าเซาเพราะว่า เมื่อกี้นะ้ำมันยังล่าอยู่บ้านี้เริ่มหลงหมาแล้ว,ลวเนาะครีมหมาแล้ว,ลวก็หลงไล่ลไเติมเมืนอี้ว้ายน้ำม,มันก็แฟน้ำม,มันก็ห้าายะไปไปไป